เริ่มแล้วครับยกแรกครับของคู่ที่2ในช่วงที่2ครับ ตากครับ เจอกับบุรีรัมย์ บางลีคู่นี้นี่หลายคนอยากฟังวลีเด็ดบางลีว่าจับตาดูดีๆมีไหมเอ่ย
จับตาไปแล้วนะครับคู่นี้
จริงปะเนี่ย
เมื่อกี้บอกแล้วนะครับจับตาดูดีๆ
โอ้ ปราบปรามนี่ล่าสุดแพ้นอกยกแรกเจมส์ศักดิ์นะ ไม่ใช่นะคู่หน้าบางลีพูดผิด ไอ้ช้างศึกนี่2ไฟล์ล่าสุดนี่ยก4กับยก5ไม่ครบยกนะแพ้ไฟล์หนึ่งแล้วก็ชนะไฟล์หนึ่ง
คู่นี้นี่อย่างที่บอกนะครับรุ่งโรจน์นี่ประเภท จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี่เหนือกว่าแน่นะครับช้างศึกนั้นหนักแรงซ้ายนะครับซ้ายกับขวานะครับ ยังขยับเข้าไปหาด้วยนะครับรุ่งโรจน์ไม่มีตกใจอยู่แล้ว ช้างศึกมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้นะครับและดูจังหวะโอ้โหเอา ซ้ายโอ้มาหนักๆเหมือนกันนะครับ
ยกแรกก็ดูครับโอ้โหเล่นแรงกันแล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับช้างศึกโอ้ แบบนี้นี่อยากมีเรื่องแล้วครับเดี๋ยวดูครับ ทางด้านของรุ่งโรจน์ครับพยายามเปิดเกมเดินครับแข้งขวายังเตะไม่เข้า มาซ้ายหน้าค้ำยาวๆหาจังหวะเอาคืนนะแต่ว่าไม่ได้เอาคืนครับช้างศึกนี่ชิงเตะซ้ายไปก่อนต้องยกบังครับเอาโอ้โหเดือดแล้วครับยกแรกดูครับเสียงดังสนั่นเลยครับอาวุธแต่ละที
โอ้เตะแน่นๆหนักๆเลยนะครับ
รุ่งโรจน์นี่ก็ความเป็นมวยเหนือกว่านะครับ ออกค่อยๆขยับเข้าไปยังไม่รีบร้อนนะครับโอ้แต่ว่าช้าไม่ได้นี่นะครับโอ้ยมีเจาะยางด้วย
โอ้โห
เอา
เอา
ช้างศึกขยับเข้ามาแบบนี้นี่เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆแล้วครับเพราะว่ารุ่งโรจน์ก็คมทุกลูกเหมือนกันครับ
เห็นนิ่งๆนี่ต้องบอกว่าฟาดมาเรียบแล้วนะคุณเอกนะเดี๋ยวดูครับรุ่งโรจน์ อาจจะปล่อยให้ ทางด้านของคู่ต่อสู้นี้ได้ออกมาก่อนแล้วครับดูทีท่าวัดระยะดูจังหวะครับ พอเริ่มที่จะจับจังหวะวัดระยะได้ก็มีเถียงแบบคมๆอย่างที่บังลีบอกครับ
โอ้นี่ครับแม่ ศอกไปเตะซ้ายครับ โฉบมาศอกเลยนะครับ ถอยอยู่ดีๆครับ ขวาหน้าพยายามแยบไปครับเดินขยับเข้ามาใหม่ครับรุ่งโรจน์เตะขวาครับช้างศึกว่ายังไงช้างศึกสับเข้าไป
เรียกว่า
ถีบ
แลกกันแบบใครดีใครอยู่นะครับแบบนี้นะครับโอ้รุ่งโรจน์ดูจะมั่นอกมั่นใจเหลือเกินนะครับค่อยๆขยับช้างศึกชกในเกมตั้งรับมีขยับหลอกออกแข้งซ้ายต่อยซ้ายตามสไตล์นะครับโอ้โห แต่ว่าโดนแข้งขวาเข้าไปเม็ดนี้นี่เอาจะเอาคืนก็มาโดนแข้งขวาเข้าไป 2-3 ดอกติดกันโอ้รุ่งโรจน์วันนี้มานิ่งแต่มาแกร่งมาแรงเหลือเกินครับ
เอามัดมา แม่ต้นๆนี่ปล่อยให้ช้างศึกได้ออกครับแม่พอปลายดีเอาคืนบ้างครับ ถือว่า ใครโชว์ก่อนนี่ครับแม่ต่างคนต่างโชว์ครับซ้ายสองแข้งครับช้างศึกรุ่งโรจน์ ขวาสองแข้งคืนเหมือนกันครับล่างกับบนเอาละบังลีสนุกแล้วครับแบบนี้
ช้างศึกนี่ออกมาเล่นเกมแล้วนะครับสายยาวๆโอ้ดูมีหมัดมีศอก
โอ้โอ้
รุ่งโรจน์นี่อย่างที่บอกนะครับอาวุธก็คมทุกลูกเหมือนกันโดยเฉพาะแข้งขวานั้นหนักแรงเลยนะครับเอาละครับดูจังหวะบวกหมัดกันต่างฝ่ายต่างโดนใครอย่าพลาดนะครับหนักแรงคมด้วยกันทั้งคู่
ต้องสะกิดพี่หมอจิรศักดิ์บอกว่าให้เตรียมพร้อมแล้วครับคู่นี้ เหมือนต้องใช้บริการเปย์ครับคุณเอกดูนี่แต่ละลำกันซ้ายเอาซ้ายกับขวาทีต่อทีแม่มันสนับสนุนให้น็อกกันดูครับแม่ไหนล่ะว่าเก๋าทางด้านของช้างศึกบอกผมก็เก๋าเหมือนกันครับ
อ้าวพยายามลุยแล้วครับ จังหวะนี้เป็นรุ่งโรจน์แล้วครับสืบเข้าหาครับเตะมาเตะคืนหมัดซ้ายจิ้มไปหมัดสอยดาวเจอแข้งเจอแข้งเอาเตะซ้ายคืน
ช้างศึกครับพยายาม จะอาศัยความหนักความแรงครับไม่สนแล้วครับว่ารุ่งโรจน์จะกระดูกกระเดี่ยวดีกว่าครับแต่ว่าความแข็งแกร่งความอึดความทนหัวจิตหัวใจช้างศึกบอกว่าผมก็ไม่ได้เป็นรองครับบังลี
ยก 2ออกกันแบบนี้เนี่ยอยากถามพี่อาลีเหลือเกิน
รอบที่3แฮตทริกไปเลยบังลี
รอบที่3ก็ได้ครับจับตาดูดีๆครับคู่นี้
เอา
อ๋อนี่ 3รอบเหรอ
รอบที่3 แล้ว
เข้าห้องน้ำมา
นี่แหละครับซ้ายโอ้ซ้ายกับขวาซ้ายก็หนักแรงเหมือนกันนะครับฝ่ายแดงช้างศึกรุ่งโรจน์กับขวานี่แม่นแล้วก็มีหมัดขวานี่คอยบวกเอาเป็นว่าคู่นี้นี่เตะซ้ายต่อยซ้ายก็เตะขวาต่อยขวาครับ
โอ้ นั่นน่ะสิรอศอกแล้วครับศอกซ้ายศอกขวาโอ้ยแม่จังหวะนี้ครับหลักไม่ดีครับต้องบอกว่าเสียเหลี่ยมบังลีหงายเงิบไปเลยเดี๋ยวดูครับซ้ายกับขวาใครจะมาก่อนละบังลีรอศอกเท่านั้นครับแข้งกับหมัดมาแล้วศอกอยู่ไหน
โอ้มีลูกเจาะล่างด้วยครับมีลูกเจาะล่างด้วยครับเมื่อสักครู่เจาะอีกแล้ว เจาะอีกแล้วเจาะอีกแล้วเจาะอีกทีเจาะอีกทีเจาะอีกที
โอ้ ยโอ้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 ยโต้หน่อยดิ อย่ารับอย่างเดียวโต้บ้างใจคอไม่ดีนะบังลีรับอย่างเดียวแบบนี้
เอาละครับหรือว่าแข้งขวาแม่นๆแต่ว่าพอโดนเจาะยางเข้าไปนี่ทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับรุ่งโรจน์เอาเริ่มจะเห็นช่องแล้วนะครับ
เอาดิเอา โอ้ยโอ้ยเอาสิ
โอ้โหเจาะยางเป็นการใหญ่เหมือนกันนะครับช้างศึกเบียดเข้าไป ดูนี่แหละครับเหลี่ยมเชิงไม่สนนะครับอาศัยลูกดื้อลูกโอ้ยโดนศอก
โอ้ย โอ้ยศอกมาแล้วบังลี ศอกมาแล้วเอาเดี๋ยวดูเลือด
เอา นี่แหละครับ อย่างที่บอกนะครับใครจะพลาดโดนของใครหนักๆเท่านั้นแหละครับ
ศอกมาเลือดต้องมาคุณเอก
เลือดนี่คือยังไงยังไม่มาใช่ไหมกำลังลุ้นกำลังดูอยู่เล็งอยู่
รออยู่รออยู่ โอ้โห
มาไม่มาเดี๋ยวดูครับถึงเลือดหรือเปล่าแต่ตอนนี้ถึงพริกถึงขิงครับ
บับเขาให้ โอ้โหขวามาดิ
ขยับเข้าไปครับรุ่งโรจน์เอาหลบได้คือได้หมัดเตะขวายาวๆครับ
มา โอ้ย จะเด็ดหัวเลยอ่ะ
เตะซ้ายคืนเหมือนกันหมัดซ้ายช้างศึก
เอามาดิต่อยมาก็ต่อยคืน
เตะขวาไปรุ่งโรจน์
เอา โอ้โหไม่ยอมกันเอา ต่อยมาต่อยกลับมึงต่อยกูกูก็เตะมึงเอาดิเอา
จบปลายครับยกที่2นะครับเตะซ้ายเจอขวาโต้ครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายทิ่มไปเจอหมัด
โอ้โห เอาสิ
1-2 คืนมา
ทีต่อทีใครดีใครอยู่โอ้โหแต่ว่ายังอยู่ทั้งคู่
รุ่งโรจน์ดาบรันสารคามครับ ลูกศิษย์ของผู้กองรันแล้วครับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับ
น้ำจิ้มนี่รสเด็ดเดี๋ยวดูอาวุธเด็ดหรือเปล่า แข้งมาซีเอา
ต้องเด็ดสิ
ไม่เด็ดจะขายดีทั่วไทยได้ยังไงเราผู้กองลานินั่งยิ้มอยู่เพราะว่ายอดขายนี่ถล่มทลาย
ใครไม่ลองต้องลองนะ
นี่แหละครับ ขยับเข้าไปนะครับนี่แข้งซ้ายโอ้โหซ้ายกับขวาดูนะครับแลกกันแล้วทรงมวยนี่ขายกันเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายก็เตะขวาต่อยขวาขวาโอ้โหแต่รุ่งโรจน์นั้นตีนขวาเนี่ยก็แม่นนะครับ ไม่ยอมนะครับช้างศึกพยายามจะโต้ด้วยซ้ายเหมือนกันเอามาดูกันนี่นะครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะการออกแข้งนี่แม่นๆก็ต้องเป็นรุ่งโรจน์นะครับ เพราะว่ามีแข้งขวาแล้วก็หมัดขวานี่ตามทุกเม็ดครับ
มันแข้งดีเหลือเกินแล้วครับมันแข้งดีเหลือเกินนะมีหมัดมาเสริมมาหมัดมาก็ต่อยคืนครับเอาแข้งขวาของรุ่งโรจน์เตะซ้ายไม่โดนเจอขวาครับรอทำโทษอยู่แล้วเตะซ้ายมาโต้คืนด้วยขวาพี่ติ๊บ
ดูดิเอา เกมในยกนี้ครับรุ่งโรจน์เปลี่ยนแผนครับชิงเดินก่อนเลยครับเพื่อสกัดการเดินของทางด้านช้างศึกครับพอรุ่งโรจน์เปิดเกมเดินครับบีบบังคับให้ช้างศึกตั้งรับพอชกตั้งรับมันไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่ครับดูครับแม่ถ้าไปหลงทางแบบนี้ก็ชกเข้าทางทางด้านของรุ่งโรจน์แบบนี้นี่มีโอกาสเหนื่อยขึ้นครับบังลี
หลุดปุ๊บหลุดปุ๊บ มาตั้งเกมกันใหม่ครับตรงกลางเวที หมัดขวามาโอ้ยจังหวะเคาะนี้แม่
โอ้ยขวาห น้าสั่นไปดิ โอ้
เต็มเต็มเหมือนกันนะครับ
ฮุกสั้นๆครับสวิงแคบนิดเดียวบังไม่ทัน
เตะขวาอีกทีเอาเตะซ้ายคืน เตะขวามา
ไม่มีใครหมดเหรอยังไม่มีใครหมดอีกเอา
เน้นเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อย
เรี่ยวแรงมาจากไหนเนี่ย
ดูว่าโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับฝ่ายแดงนี่แต่ว่าพอโต้คืนก็โต้ได้หนักๆเลยนะรุ่งโรจน์ก็ต้องถอยตั้งรับไปเลยครับเอามาดูนะครับช้างศึกซ้ายเริ่มจะออกหนักๆเหมือนกันรุ่งโรจน์ยังไงครับแข้งขวาโอ้ในช่วงต้นยกก็ออกแข้งขวาอยู่สวยๆนะครับแต่พอโดนหนักๆทำได้จะช้าลง
ต้องไม่ปรับแผน
ไม่สนแล้วนะครับ
ถ้าจะให้เกมเหมือนช่วงต้นยกต้องชกเหมือนต้นยกครับเพราะว่าต้นยกเขาชิงเดินครับแต่ว่าปลายยกมาตั้งรับให้ทางด้านช้างศึกในช่วงในเกมถนัดเดี๋ยวเหนื่อยครับคุณเอก
แบบนี้ความแม่นครับเป็นรองเลยครับเจอเข้าไปแบบนี้ครับ โดนหมัดคอยดักไว้อีกครับเจอแข้งขวาของ รุ่งโรจน์ครับช้างศึก แข้งซ้ายเตะเข้าไปครับเจอแข้งขวารุ่งโรจน์โต้คืนมาครับ หมัดพยายามทิ่มไปก่อนครับเอาเจอแข้งเจอแข้ง ต้องถอยมาตั้งหลักเหมือนกันแล้วครับเตะซ้ายช้างศึกรุ่งโรจน์เตะขวาคืนไป
เรี่ยวแรงก็ดูถดถอยลงไปทั้งคู่ครับแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ถอยลงไปก็คืออาวุธที่ยังออกกันต่อเนื่องเลยเอาพยายามเร่งขึ้นในช่วงปลายยกครับโอ้โหมันกันอีกก๊อกหนึ่งเอาพักให้น้ำให้ท่าน ของวลีจับตาดูดีคุณเอกลุยยกสี่มาแล้ว
ลุยกันต่อครับลุยกันต่อครับ พยายามต่อยหมัดไปเจอแข้งเจอแข้งยาวๆครับหมัดมา
โอ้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 
เจอแข้งอีกแล้ว
เอาสิท้าทุบแล้วอ่ะชวนทุบแล้วเอาทางด้านของช้างศึกครับ ว่าอย่าเพิ่งแข้งเอามาเอาหมัดมาก่อนแต่ว่าก็ต้องมีแข้งแล้วโอ้โหแต่ว่ารุ่งโรจน์นี่ต้องบอกว่าเก๋าครับพอแลกกันแบบนี้ครับ พอเตะเพลินๆแกต่อยหมัดพอทางด้านของเจ้าช้างศึกจะมาต่อยหมัดแกมาแลกแข้งเอาดูครับเอาช้างศึกก็แรงขึ้นมาต่างคนต่างแรงต่างคนต่างเตะไม่หยุดหายใจกันเลยครับคุณเอก อย่าช็อตสิ
เบียดอย่างเดียวครับเบียดอย่างเดียวครับช้างศึก
โอ้โหใจตรงกัน
อ้าวเตะขวาดักไว้ก่อนครับรุ่งโรจน์เตะขวาดักไว้ก่อนช้างศึกต่อยหมัดไปศอกไม่โดน เตะขวามารุ่งโรจน์ช้างศึกเตะซ้าย
ข้างล่างเวทีก่อนขึ้นนี่เขาเหยียบตีนกันไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้ช่วงเหมือนโกดกันมานะโอ้ดูครับยังไม่หยุดเอาเดี๋ยวดูครับหัวใจนี่ต้องสู่ฮกแล้วครับว่าแกร่งทั้งคู่ครับเพราะว่าต่างคนต่างโดนแล้วก็ใช้พละกำลังเรี่ยวแรงไปเยอะมากๆครับมาถึงตรงนี้แต่ว่ายังไม่มีใครยอมยังไม่มีใครหยุดเอา
แกก็โดนเยอะนะครับ ช้างศึกแต่แกดื้อเหลือเกิน ดื้อเหลือเกินอ้าวเดินเข้าไปสิ เสียบไม่เสียบเสียบไม่เสียบ
เสียบเสียบโอ้เสียบไม่ได้ดิโดนหักเอาลุงโรจน์เองก็แหมใช่ว่าจะแน่นนะ โดนไปโดนมาก็มีแผ่วเหมือนกันเอาดูครับยังพยายามยัดกับลุงโรจน์หมัดจิ้มท้องโอ้ยโอ้ยจิ้มท้องฟันยางกระเด้งเลยเอา ยังไงจังหวะมันยังไง โอ้โห จังหวะตุ้ยท้องหรือเปล่าคุณเอก
ตุยท้องหายใจออกพอดีครับ
ไม่ทันได้กัดฟันยาง
ล่อสยางกันฟันนี่กระเด็นตามไปด้วยเลยครับ
น็อกไม่น็อกบังลีมาแล้วครับบังลีเวลายังมีนาทีกว่าๆโอ้ยจิ้มท้องโอ้ย เหมือนมีแผลหรือเปล่าเสียบเข้าไปอีกโอ้แต่ว่าใจสู้จริงๆ ใจสู้มากช้างศึกช้างศึกช้างศึกบอกผมยังไม่ยอม ขอผมสักทีเหมาะๆแต่ว่าลุงโรจน์ไม่ยอมไม่หยุดหายใจครับดูครับจิ้มท้องเข้าไปทั้งแข้งทั้งหมัดช้างศึกก็พยายามโต้
แต่ว่ารุ่งโรจน์นี่ก็โดนไปเยอะนะครับไม่ใช่ไม่โดนโอ้โห
โอ้ย
ต่อยท้องเข้าไปทำท่าจะย่อนะครับทำท่าจะย่อเหมือนกันช้างศึก
จัก อย่าพึ่งย่อยังอย่าพึ่งย่อ
โอ้ศอกเข้ามา
โอ้ฟัน
แล้วครับ ตอนนี้มาแล้วครับ
ฟันก็มาหมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่าช้างศึก
ชุดใหญ่ๆนะครับชุดใหญ่ๆนะครับโอ้โห
ช้างศึกเอาช้างศึก
เอาเลยครับกรรมการจ้องแล้วนะครับ
สองไฟหลังนี่ยก 4กับยก 5 นะ
ไม่โต้ไม่ได้นะครับ
ไประบบหายใจมีปัญหาหรือเปล่าคุณเอก
ช็อตไปแล้วช็อตไปแล้วโอ้แต่ว่าใจยังสู้ครับช้างศึกครับ อาการไม่ต้องสนและชนเข้าไปครับชนเข้าไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนท้องโดนท้องโดนท้องอ้าวโดนศอกไปอีกครับพยายามต่อยคืน
อาก
สู้ด้วยหัวใจอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ
ารไม่ดีแต่หัวใจดีเหลือเกิน
ล่อแร่ล่อแร่เหมือนกันนะ
โอ้อาการไม่ดีทั้งคู่แต่ว่าหัวใจทั้งคู่ดีมากๆครับ
พยายามเตะสกัดไว้แล้วครับลุงโลด ไม่ไปอยู่ในเกมของช้างศึกครับ เลือกออกครับ ช้างศึกก็เดินเข้าไปครับหมัดซ้ายพยายามทิ่มแต่ตัวเองก็โดนกระทุ้งเข่ามาครับ ป้อแป้พอสมควรเลยครับพักให้น้ำแป๊บเดียว อ้าวต่อยเข้าไปสับเข้าไปครับช้างศึกครับล้านหนึ่งครับพี่ติ๊บล้านหนึ่งนะ
โอ้โห เอาใจช่วยเลยครับ1 ล้านบาทนี่เป็นเสียทันทีครับช้างศึกได้ไม่ได้ รุ่งโรจน์บอกแม่ให้ผมหน่อยก็ไม่ได้ถ้าให้ผมนี่ผมก็จะทำให้ดูเหมือนกันเอา ต้องรับให้เหนียวต้องตั้งให้แน่นแล้วครับทางด้านของรุ่งโรจน์ครับ เดิมพันครับอัดฉีดฝั่งตรงข้ามคู่ต่อสู้นี่1 ล้านบาทนี่ต้องบอกว่าสูงครับทำให้เขาต้องเหนื่อยใน3 นาทีสุดท้ายนี้ครับ
รุ่งโรจน์ก็ไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับอาศัยลูกจุกจิกนะครับมีลูกถีบสกัดเอาไว้แล้ววนออกซ้ายออกขวา มีหมัดมีลูกแทงเข่า ช้างศึกกันเดินเบียดอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับต้องมีนับมีน็อกแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกต้องมาแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ลุยต่อครับเวลายังเหลือครับ เวลาของช้างศึกยังเหลือสับเข้าไปครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับถ้ายังสู้อยู่หมัดซ้ายพยายามทิ้งสับ สับแล้วสับแล้ว แต่ว่ารุ่งโรจน์แหมพยายามให้ช้างศึกนี่หาตัวไม่เจอครับถีบไว้ก่อน สับเข้าไปครับสับคืนมาเหมือนกัน สับอ้าวช้างศึกรุ่งโรจน์กอดไว้ดีกว่าครับ เผาเวลาไปในตัวด้วย
เรียกว่าถ้าต่อยกับช้างศึกนี่เรี่ยวแรงไม่ดีนี่ก็เหนื่อยนะครับแย่ได้เลยนะครับเพราะช้างศึกนี่โดนไปเยอะแต่ก็ยังคงเดินตลอดตั้งแต่ยกแรกมานะครับดูนะครับนี่นะครับเบียดไปเรื่อย โอ้แต่ว่าการฟิตซ้อมนั้น ดีอยู่แล้วนะครับรุ่งโรจน์ ดูยังประมาทไม่ได้นะครับการ์ดก็ยังตกไม่ได้ทั้งหมัดทั้งศอกนี่มาเรื่อยๆแล้วครับช้างศึก
พยายามจะเปลี่ยนเกมให้ได้ครับนอกจากเปลี่ยนเกมแล้วเนี่ยพูดง่ายว่าเปลี่ยนชีวิตเลยครับ ถ้าเกิดพลิกล็อกได้รับการชูมือครับในการชกครั้งนี้ครับแหมเงินอัดฉีด1 ล้านบาทนี่ต้องบอกว่า สูงมากๆครับก็เอาใจช่วยครับขณะที่รุ่งโรจน์เองครับ ชัยชนะก็สำคัญสำหรับเขามากๆแล้วครับดูครับแม่คุมเกม ไม่สนอะไรครับคู่ต่อสู้จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับผมขอเอาชัยชนะก่อนในวันนี้
ใจอยากได้ครับแต่แหมเรี่ยวแรงนะครับช้างศึก
คุณเอกอยากได้ไหมล้านหนึ่งอะ
ผมอยากได้ตั้งแต่ 5,000 แล้วครับ <laughs> อย่าว่าแต่ล้านนึงเลยครับ
เอาละครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับดูนะครับโดนไปเยอะแต่ก็ยังเดินต่อยไปเรื่อยนะครับทั้งต่อยทั้งศอกมาเข้าในนี่โอ้ล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับรุ่งโรจน์
สุดยอดหัวใจจริงๆครับนักสู้รายนี้ครับ ช้างศึกครับ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับเชื่อว่าการชกในครั้งนี้ครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาครับทางด้านของช้างศึกครับ แล้วก็เป็นภาพที่สวยงามครับทั้งสองคนครับขอโทษกันครับ5 ยกบนเวทีคือหน้าที่ครับสิ้นสุดจากตรงนั้นก็คือเพื่อนร่วมอาชีพคือพี่น้องกันครับ เดี๋ยวไปดูการตัดสินอย่างเป็นทางการแล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตามสายตาครับอย่างที่เห็นกันเลยครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้รุ่งโรจน์นะครับ เป็นฝ่าย